อ๋ออันนี้อันนี้คุยเป็นผมว่าคุยคุยเป็นนอกสัญญาอีกอีกอันหนึ่งดีกว่าครับใช่ครับ ก็ เอ่อส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าเป็นโปรเจกต์อื่นๆนะครับผมอาจจะเป็น อาจจะไม่ได้อยู่ในสัญญาของช่องแต่ว่าอาจจะเป็นอีกสัญญาหนึ่งเป็นสัญญาของละครหรือว่าสัญญาของอะไรที่เราเราเราจะต้องได้รับต่อต่อไปอะไรแบบนี้
ในส่วนของงานเบื้องหน้าที่แน่นอนว่าจะต้องเห็นแล้ว มีงานเบื้องหลังที่จะเซอร์ไพรส์อยู่ไหมคะแบบจะผันตัวเป็นเบื้องหลังแบบมาช่วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ณตอนนี้ผมยังครับ
ยังใช่ไหมคะ
ยังฮะยังฮะณตอนนี้ยังครับยังไม่ได้ยังไม่ได้มาทำเบื้องหลังของของในวงการนะครับผมตอนนี้ก็ยังแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยยังมองเป็นธุรกิจ
อืม อ่า
ข้างนอกอยู่นะครับผมก็เร็วๆนี้ครับเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวต้นปีนี้ก่อนแล้วกันครับปีใหม่นี้นะครับผมที่เขาใหญ่ผมก็เปิด
อ่า
เริ่มเริ่มเปิดนะครับ Big Mountain ให้คนเข้าไปถ่ายรูปได้แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมมีตัดผักแบบสดๆเลยครับแล้วก็เราก็เราก็มาดูว่าคุณตัดเท่าไหร่มาชั่งกิโลกัน